สี่สามอ่ะ
อ่า อย่ามายามกับกลุ่มโจรสลัดแมงกะพรุนนะเว้ย
โอ้ยเสียงปรบมือเสียงปรบมือ โอ้ย ขนลุกผมชอบมากเลย
อ่ะแจ็คกี้ค่ะวันนี้มาร่วมพากย์เสียงวันพีซด้วยเป็นตัวละครไหนคะ
ครับ ถ้าเป็นตัวละครชื่อเอโบชิครับผมอยู่ในกลุ่มโจรสลัดแมงกะพรุน
อ่าเป็นยังไงบ้างอ่ะถือว่าเป็นเป็นการ์ตูนที่เหมือนเราดูมาตั้งแต่เด็กเนาะจนถึงวันนี้เราได้มาร่วมงานกับเขาเรารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ ดีใจมากแล้วก็เหมือนแบบว่า คือเหมือนเราได้เติบโตมากับการ์ตูนเรื่องนี้แล้วเราก็แบบภูมิใจมากๆมันเหมือนความฝันของเราที่แบบ เออครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้พากย์วันพีซการ์ตูนใน การ์ตูนที่อยู่ในทุกช่วงชีวิตของเรา
เออ
เห็นบอกว่ากว่าจะได้มันต้องแบบ audition ต้องอะไรอย่างเงี้ยมันยากไหมคะกว่าจะมาถึง
ยังไงนะฮะ
audition มากว่าจะได้
ออดิชั่นมา
อ๋อ ยากมากเพราะว่าแบบเหมือน มันเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมแล้วแบบคือเราก็เห็นแต่ว่าเห็นแต่แบบคนอื่นเขาพากย์กันอะไรอย่างเงี้ยเห็นพี่ๆคนอื่นเขาพากย์กันเราก็ตอนแรกมันไม่ได้คิดว่ามันมันจะยากขนาดเนี้ย
เออ
คิดว่ามันจะแบบแค่แบบว่า ดัดเสียงนิดหน่อยอะไรก็ได้แล้วซึ่งความจริงมันไม่ใช่เลยมันต้องแบบใช้ energy แบบเยอะมากๆแล้วก็แบบว่าต้องเหมือนแบบมีความรู้สึกกับคำพูดของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมเห็นเมื่อกี้บอกว่ามีแบบแอบซ้อมจนเสียงแบบไปเลย
หายเลยครับเสียงไม่มีจะร้องเพลงเลย
เออ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบทุ่มเทหนักขนาดนั้น
คือมัน คือตอนแรกเรายังหาเสียงของตัวละครเอโบชิไม่เจอยังหาเสียงที่เข้ากับเราไม่เจอมันเลยทำให้เราแบบเหมือนฝืนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยแบบเออใช้เสียงเยอะเกินไป
อืมอืมส่วนตัวเราจริงๆเรากดดันไหมเพราะว่าหลายๆคนพอเป็นนักแสดงแล้วต้องมาพากย์อาจจะมีการแบบ
เวลามีดราม่านิดนึง
แอนตี้กันสักนิดนึงสำหรับแบบเออแบบไม่อยากให้ดารามาพากอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ กดดันนะผมว่าก็กดดันนะแต่ว่าคือเอ่อยังไงดีก็ทำเต็มที่แหละครับ
อืม
ก็อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แล้วก็อ่าหวังว่าจะชอบที่ผมพากย์นะครับ
เออมีแอบได้ฟังแบบ part ของเราเองแล้วหรือยังคะ
แอบได้ฟังแล้วแอบได้ฟังแล้วก็พยายามผมก็เป็นแฟน One Piece ก็ไม่อยากจะพากย์ให้เรื่อง One Piece เสียๆเนาะก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดแล้ว
เออ เออพอเราได้ฟังเสียงตัวเองเราอินกับตัวละครตัวนั้นในฉากนั้นๆไหม
อินอินมาก
เออ
อินคือจะแพ้นักพากย์คนอื่นไม่ได้เลย
เออเออเอาฝากผลงานหน่อยอันนี้เป็นภาคแรกที่เราได้พากย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ฝาก One Piece Film Red ด้วยนะครับผม ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ก็สามารถดูได้ทุกโรงภาพยนตร์เลยแล้วก็ตอนนี้ก็มี First Full Album ครับผมของ Trinity ครับผมก็ตอนนี้ปล่อย อี พี หนึ่งจบแล้วเพลงล่าสุดคือเพลง โอ โอ ครับผมเป็น track ที่สี่ก็ฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งครับผมก็ฝากติดตามเพลงในอัลบั้มอื่นๆด้วยครับ
อ่ะไปอ่ะตะกี้เห็นล่าสุดบอกว่าเรามีการไปซื้อของเพื่อช่วยแฟนคลับ
เออ
บางคนเอออันนี้คือเรื่องอะไรยังไงเล่าให้ฟัง
อันนี้น่าจะสักพักหนึ่งแล้วคือเหมือนคือผมก็เข้าไปถ่ายทวิตอะไรอย่างเงี้ยเช็คทวิตดูอยู่ปกติแล้วก็ไปเจอทวิตหนึ่งเอ่อเป็นพี่แฟนคลับเขาแบบลงโพสต์ขายสร้อยที่แบบผมทำขายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เอ่อคือใจจริงอะเราก็ไม่อยากจะให้เขาขายเท่าไรผมก็เลยแบบเออขอซื้อกลับมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบก็ให้เขาเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
เหมือนพี่เขาจะเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ก็อยากจะช่วยสมทบทุนให้พี่เขาหายไวๆอยากเป็นกำลังใจให้ครับ
อืม อืม
คือตอนเราตั้งใจตอนแรกคือจะแบบจะให้เงินเฉยๆไม่รับของ
ใช่ๆ
อืมอ่ะเป็นยังไงบ้างพอพอเราได้แบบติดต่อไปซื้ออะไรเงี้ยพี่เขาแบบเขาเขารู้สึกเขาบอกอะไรกับเราบ้าง
ก็พี่เขาก็ดีใจนะก็ผมก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่เขาหายไว
เออ
ซึ่งคุณแม่ก็ให้กำลังใจพี่เขาด้วย
ๆครับใช่
เออ
ได้ได้อัปเดตคุณพี่เขาไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้อัปเดตเลย
อืม
ใช่น่าจะอยู่ในกระบวนการรักษา
หลายคนก็เขาก็ชื่นชมเนอะว่าแบบเฮ้ยเราก็แบบไปเห็นตรงนั้นได้อะไรเงี้ยแค่เล็กๆน้อยๆเองอะไรแบบ
ครับได้ครับ
เออหลายๆคนชื่นชมความน่ารักของเราที่แบบอ่ะช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะเอาไม่มีคำตอบเออเออ
เออรู้สึก <laughs> เออรู้สึกไงบ้าง
เออรู้สึกไงที่หลายๆคนขอชื่นชมเราว่าเราแบบเป็นเด็กที่น่ารักกับแฟนคลับ
ก็จะเป็นอย่างงี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
เออ
ก็ถ้าอะไรไม่ดีก็ติชมกันได้ครับ
เออเอออ่ะไปอีกเรื่องหนึ่งเนาะล่าสุดเราเข้าชิงรางวัลนักแสดงดาวรุ่งเออจากจังหวะหัวใจนายสะอาดเนาะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจที่ได้เป็นหนึ่งในแคนดิเดตเนาะก็อืมไม่คิดว่าจะได้อยู่ในนั้นขอบคุณทุกคนมากๆที่อ่าคัดชื่อผมได้ไปอยู่ในนั้น
เออ
อย่างตอนเราแสดงเราแบบคาดหวังไหมคะกับรางวัลต่าง
คาดหวังไหมเราไม่ได้คิดถึงจุดนั้นอะเราก็พยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุดให้มันเข้ากับบทบาทมากที่สุด
อืม เออหรือเรื่องนี้ถือเป็นแบบการพลิกบทในหลายๆเรื่องหลายๆฉากที่แบบอ่ะเล่นตลกบ้างเล่นอะไรอย่างเงี้ยบ้างก็คือไม่ไม่ได้คาดหวังนะตรงนั้นว่าเฮ้ยเราจะเข้าชิงราง่วัล
ใช่ๆๆ ใช แค่แบบเรามาหาประสบการณ์แล้วก็ดีใจที่สุดแล้วที่ได้มาแสดงกับนักแสดงรุ่นใหญ่หลายๆคน
เออพอเขาติดต่อมาตอนแรกเราตกใจไหมว่าเฮ้ยทำไมเป็นชื่อเราได้ชิงอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อตกใจไหมก็ตกใจนะเพราะว่า
เออ
เออเราเพิ่งมาเห็น
เอออันนี้ถือเป็นรางวัลแรกเลยไหมคะที่
ในด้านการแสดง
เออในเรื่องการแสดงเป็นรางวัลแรก
ใช่ครับ
อืมอืมอืมอ่ะหลังจากนี้วางแผนยังไงบ้างกับการแสดงเราต้องพัฒนาให้
เออ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ดีกว่าเดิมไหมหรือยังไง
ครับ
เป้าหมายในการแสดงเราเป็นยังไงบ้าง
เป้าหมายในการแสดงก็ยังรับงานแสดงอยู่นะครับผมก็ติดต่อมาได้ครับผมก็กำลังหาประสบการณ์อยู่เรื่อยๆครับติดต่อมาได้ครับ
เออ
เออมีมี goal ในชีวิตให้กับสำหรับนักในด้าน part การแสดงไหมครับ
part การแสดงก็ความจริงอยากเอ่อหาบทบาทใหม่ๆแสดงที่แบบท้าทายกับตัวเองแบบ
อืม
ที่มันดูแบบค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะน่าน่าค้นหาหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
อย่างเช่นอะไร
เออ
อย่างเช่น
ฝรั่งก็ได้ซีรีส์ฝรั่งหรืออะไรก็ได้หนังฝรั่งอะไรอยากเล่น feel ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
comedy
comedy ก็น่าสนใจแต่ว่าผมอะอยากลองแนวแบบเอ่อปล้นธนาคารอะไรเงี้ย
อ๋อปล้นธนาคารเออ
ใช่ ดู Money Heist มา
เรื่องจริงเลยเรื่องหรือเรื่องในละคร
ยังยังไม่เคยยังไม่เคยยังไม่เคยครับ
เออเออเออก็อยากเล่นแบบเป็นอาชญากรตรงนั้น
ใช่อยากเล่นหนังแอกชันอะไรเงี้ยหนังแอกชัน
เออเตะต่อยทีนี้ถ้ามีคนติดต่ออยู่นี้จ้างได้เลย
จ้างได้ครับ
เออเอออ่ะโอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พิธีกร